พี่ก้อยพี่โย่งด้วยนะครับแล้วก็พี่ตุ๊กแกพี่จอนด้วยนะครับ
เรียกเขาพี่เนี่ยนะพี่หนุ่ม
เรียกพี่นะฮะใช่ฮะ ยังเด็กอยู่นะครับ
นะคะ ยังเด็กอยู่ค่ะนะคะก็จะมีของที่ถือว่ามีพี่ๆสื่อมวลชนที่หลายๆค่ายนะคะที่ได้มีการนำมามอบให้ในช่วงของวันเปิดบ้าน 90 Balanced FM แล้วก็
ครับ ครับ มันต้องซ้อมไว้ไหมครับเผื่อจะมีลูกดูไว้ไหม
รวมถึงจะมี ใช่ไหมนะก็จะมีคุณผู้ฟังนะคะที่ฝากมาด้วยรวมถึงก็ทางทีมงานก็ได้มีการรวบรวมของนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคน
ครับ ครับ
นะคะวันนี้ก็จะเห็นเลยค่ะมีเป็นของใช้เด็กเล็กนะคะมีขวดนม
อันนี้
มีแป้ง
ให้ฝึกให้เด็กขัดส้วมตั้งแต่เด็กเลยเหรอฮะ
ล้างขวดนม
เอาที่ล้างขวดนมนะฮะ
ล้างขวดนมจะมีนมนะคะเป็นนมกล่องมีด้วยรวมทั้งเงินด้วยนะคะค่ะ
ครับ อ๋อเงินหลุดนะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่จะเห็นว่ามีของใช้เยอะเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวพี่ก้อยพี่โย่งเชิญเลยนะครับ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปเป็นที่ระทึกร่วมกันด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
และที่ระลึกนะฮะ เชิญเลยนะครับเชิญตัวกลางได้นะครับ
ค่ะ
พี่โย่งเชิญตรงกลางตัวเตี้ยๆพี่โย่งเชิญตรงกลางเลยดีกว่าครับนะฮะกลัวจะไม่เห็นพี่โย่งนะครับ
ค่ะนะคะ
นะครับแล้วก็มีเดี๋ยวนะครับเราแรกเราถ่าย
เป็น ค่ะเป็นช็อตแรกก่อน
ทีมดีเจเขาไล่ให้เราออกนะฮะ
เราเขาบอกออกไปนอกหลังคาเลยพี่หนุ่ม ดีเจเลยนะคะโอเคค่ะขอเชิญทีมดีเจเลยนะคะ
ครับและในโอกาสนี้ขอเชิญคุณศิรดานะครับรังสิ กังพุงนะครับรังสิกันพุงนะครับผู้จัดการ เลยนะครับทั้งจาก Balance Radio 90 Balance FM นะครับแล้วก็จากน้องต้อนจากแฟนคลับของน้องต้อนนะครับแล้วก็มีจากคุณก้อยคุณโย่งนะครับคุณตุ๊กแกคุณจอนนะครับเหล่าดีเจนะฮะแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ ขอเชิญแฟนคลับน้องต้อนด้วยนะครับเป็นประจักษ์พยานในครั้งนี้นะครับว่าเราไม่ได้บังคับมาขอเชิญแฟนคลับน้องต้อนด้วยนะครับร่วมถ่ายน้องพี่เชิญเลยครับเสื้อสีเขียวนี่เราลงไทยรัฐหน้าอาชญากรรมเลยนะครับพี่อย่าเขินนะฮะครับเชิญด้านหน้าเชิญเลยครับ เชิญแฟนคลับน้องต้อนมามอบด้วยแล้วก็ร่วมถ่ายรูปกับเราด้วยนะครับ ไม่รู้จักไม่รู้จัก หลบไปหลบทางให้พี่คนสวยเขาหน่อย ทำไมแฟนคลับต้อนมีน้อยจัง
หายใจได้นะคะถ่ายรูป
ขอน้องๆเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวนะครับอยู่ก่อนนะครับพี่เพราะว่าหนังสือพิมพ์หลายฉบับมากเลยนะครับ ครับ เด็กๆตรงนี้เลยครับ เนื่องจากว่าเราส่งข่าวไปหลายประเทศมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลายืนกันนิดนึงนะครับ ก็มีเอธิโอเปียปาปัวนิวกินีอินเดียนะฮะดูไบบัมบุมนะฮะ ติมอร์เลสเต้นะฮะ ให้เห็นเสื้อสีเขียวๆด้วยนะฮะเห็นสีเขียวๆด้วยแฟนคลับน้องต้อมนี่หน้าตาน่ารักกันทุกคนเลยนะครับ เหมือนไม่เคยเห็นแฟนคลับที่ไหนน่ารักเท่ากับแฟนคลับน้องต้อลเลยนะเนี่ย ลูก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  ยิ้มนะครับเด็กๆยิ้มยิ้ม เด็กๆพูดคำว่า14ก็ได้ลูก14ยิ้มลูกดูกล้องดูกล้อง ยิ้มยิ้มมองด้านนู้นลูกมองด้านนู้นยิ้ม เอาลูกลูกเราไม่ได้เล่นโบว์ลิ่งกันลูก เด็กๆใช้โยนแล้วลูกอาชัยเย่ เย่ บางคนนี่ก็โพสท่าเป็นนางแบบเลยนะครับ เลยลูกน้องคนนี้เหมือนเดินแบบบนแคทวอล์กเลยหน้านิ่งๆเนี่ยนะลูกได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่งข่าวอีก10ประเทศนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลูกเกดเฮเลนยิ้มด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านถ่ายรูปด้านนอกกันด้วยตรงแสงสว่างจัดๆนะครับเราเห็นที่บอกว่าหน้ามืดนะครับเราจะถ่ายใหม่นะครับเอาพูดเล่นนะครับเดี๋ยวขอเป็นวิวด้านนู้นด้วยนะครับเราขอเชิญเรียนเชิญนะครับขอเชิญทุกท่านตรงด้านมุมด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับเยอะๆ